กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงสนทนาของนี่แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคุณหมอนยรัตน์ประสงค์สุขและคุณหมอศิรการเตชะวนิชนะครับคุณหมอนยรัตน์อายุรแพทย์โรคมะเร็งและกรรมการกลางมะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยส่วนคุณหมอศิรการนั้นก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์โภชนาการช่วงที่แล้วเราได้ทราบถึงการที่ผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นต้องปรับทัศนคติและอย่าเลี่ยงในการที่จะพบหมอนะครับนั่นเป็นสิ่งที่คุณหมอในรัฐทิ้งท้ายไว้นะครับแต่ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณหมอในรัฐเนี่ยวันนี้ต้อง ดึงตัวยืมตัวนะฮะคุณหมอศิรการจากอีกสมาคมหนึ่งนะฮะแต่ว่าดูแลเรื่องของอาหารโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
มีอะไรที่คนเข้าใจผิดบ้างครับเรื่องของการการทานอาหารของผู้ป่วยโรคมะเร็งนะฮะที่คุณหมอเจอถามบ่อยๆเลยเนี่ย
อืม ค่ะ เจอถามบ่อยๆก็คงจะเป็นเรื่องเนื้อสัตว์นะคะ
ฮะ
คนไข้เอ่อหลายคนแล้วหมอก็คิดว่าน่าจะถึงครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะมีความเชื่อว่าการรับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยจะส่งเสริมทำให้เอ่อมะเร็งโตเร็วขึ้นหรืออะไรเงี้ยคนไข้ก็มักจะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์นะคะ
ฮะ อืม อือฮึ
ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะ
ครับ
จริงๆเนี่ยเอ่อคนไข้โรคมะเร็งนะคะโดยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นคนไข้กลุ่มที่ต้องการพลังงานสูงกว่าปกติรวมถึงโดยเฉพาะอาหารโปรตีนก็ต้องสูงกว่าปกติด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ในแง่ที่ว่า หนึ่ง เตรียมตัวเองเพื่อพร้อมต่อการรักษานะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวให้เรามีภาวะโภชนาการที่ดีนะคะ
อืม อือฮึ
เพื่อจะได้ส่งเสริมให้การรักษาเนี่ยได้ผลที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผ่าตัดใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
การเอ่อภาวะโภชนาการที่ไม่ดีทำให้แผลหายยากนะคะทำให้ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดมีเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
อืม อืมอืม
รวมถึงการให้ยาเคมีบำบัดนะคะการฉายแสงรักษาก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้
อือฮึอือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามีทุนสำรองอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็จะช่วยตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็ทำให้เอ่อประสิทธิผลของการรักษาเนี่ยดีขึ้น
ครับ
นะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงโปรตีนละใช่ไหมคะคราวนี้โปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ
อืม
กับโปรตีนจากพืชเนี่ยจริงๆมันต่างกันยังไง จริงๆโปรตีนที่คุณภาพดีนะคะ ก็คือโปรตีนที่มีกรด amino acid ครบถ้วน หมายถึงว่าร่างกายสามารถเก็บและเอาไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย
ครับ อืม
จะครบถ้วนในโปรตีนจากสัตว์มากกว่านะคะคราวนี้เอ่อโปรตีนจากพืชพืชมันดีในแง่ไหนนะคะ
อืม
ก็คือว่าเรามักจะแนะนำว่าคนไข้หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวนะคะซึ่งในส่วนจากพืชเนี่ยจะไม่มีไขมันตัวอิ่มตัว
อืมอืม อื
นะคะ ตรงนี้ซึ่งเราแนะนำให้กินจากพืชอย่างเดียวไหม
ม
เราก็ไม่แนะนำ เราก็ต้องเอ่อทำให้สมดุลนะคะ
อืม ก็เลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมันอิ่มตัว
เราก็ต้อง ใช่
แล้วก็แล้วก็พืช
ค่ะก็คือใช่ค่ะ ก็คือปกติก็จะเป็นเราก็พยายามถ้าเราเอ่อเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะคะก็คือว่าถ้ารับประทานก็รับประทานให้อย่าบ่อยมากนักนะคะ
ด้วย อืม อือฮึมันมีอะไรฮะในเนื้อแดง
หรือว่าเลือกส่วน ก็จะมีไขมันอิ่มตัวเยอะ
อ๋อ
นะคะ ก็จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมู
ฮะ
แต่ว่าถ้าเราจะรับประทานก็คือเราเลี่ยงส่วนที่มันเยอะ
อืม
นะคะ ก็ส่วนที่เป็นเนื้อจริงๆเนี่ยเราก็รับประทานได้ใช่
ทานได้ดีเสียด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมกับโปรตีนจากพืชนะคะ
อืม
ก็มีความสมดุลกันพอดี
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยประเด็นนิดนึงก็คือว่า เรารับประทานอาหารโปรตีนเนี่ยการที่โปรตีนนะคะจะเอาไปเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะไม่ว่าจะเป็นผลจากการรักษาหรือว่าจากตัวโรคเองต่างๆเนี่ยเราต้องได้พลังงานรวมต่อวันที่เพียงพอก่อนซึ่งมาจากอาหารหมู่อื่นให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็เพิ่มโปรตีนนะคะซึ่งตรงนี้เมื่อโปรตีนเพียงพอเนี่ยก็จะไปเสริมสร้างเซลล์ส่วนที่สึกหรอแต่ถ้าเราไม่รับประทานอาหารหมู่อื่นกินแต่โปรตีนโปรตีนก็จะสลายเป็นพลังงานก็ไม่ได้เอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อือฮึ ครับ อืม อืม อืมครับ
นะคะส่วนในเรื่องของผักและผลไม้ก็คือเป็นสิ่งดีก็เป็นอาหารห้าหมู่อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่คราวนี้ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าในคนไข้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำไม่ว่าจะเป็นจากตัวโรคเองหรือการรักษานะคะเช่นมีภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะตรงนี้เนี่ยผักและผลไม้เราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าต้องเน้นเรื่องความสะอาดให้มากขึ้นนะคะผักดิบเราก็ไม่ควรรับประทานนะคะผึงผลไม้นะคะก็ต้องปอกเปลือกเป็นต้นนะคะก็คือต้องระวังมากกว่าปกตินิดนึงแต่เราไม่ได้ห้าม
อืม อืม อือฮึ อืม ๆ อือฮึ อืม อื ม อื ม อืม มันมีพวกสิ่งแปลกปลอมเข้ามากับเปลือก
ใช่ก็คือใช่ค่ะก็พยายามใช่หลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ว่าหลักการก็คือรับประทานอาหารครบห้าหมู่ไม่มีอะไรแนะนำเอ่อเป็นพิเศษนะคะก็คือกินให้ครบห้าหมู่ตาม
หรือว่ายาฆ่าแมลงอืม อืม ครับ ยกเว้นว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนอยู่ด้วยใช่ไหม่ครับ
ใช ใช่ค่ะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงเป็น
มีไหมครับมะเร็งกับเบาหวานเป็นด้วยกัน
ก็ก็ก็มีค่ะเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็มักจะสูงอายุเพราะฉะนั้น
นะครับ ครับ
ก็จะพบร่วมกันได้ก็อย่างที่หมอบอกนะคะคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะมีเบาหวานมีภาวะอ้วนซึ่งซึ่งการลดไขมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้หลายหลายอย่าง
อืม ครับ
การเพิ่มผักและผลไม้ก็เพิ่มไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะได้หลายๆอย่างไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นรับประทานอาหารห้าหมู่นะคะ
อือฮึ ครับ อืม อืม
ก็อาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะสำหรับ
แล้วแล้ว แล้วกระแสชีวจิตที่ว่าพอ
ทุกๆอย่าง
ม ส่วนใหญ่จะได้ยินจะ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อย่าง อย่างเคสของคนที่เขาหาย อะไรอย่างเงี้ย อืม มันมันเกี่ยวโยงกันกับ
อืม
กับกับเรื่องของการหายจากมะเร็งไหมครับ?
อืม จริงๆตามความคิดของหมอนะคะก็คือการรักษาหลักไม่ใช่เรื่องอาหารนะคะก็คือเป็นการรักษาทางที่คุณหมอให้ยาเคมีบำบัดผ่าตัดอะไรตรงนั้นเป็นหลักส่วนอาหารเนี่ยเป็นสิ่งเสริม
อืม ครับ อือฮึ อืม
นะคะมากกว่าตรงนั้นก็คือว่าถ้าเรามีภาวะโภชนาการที่สมบูรณ์นะคะเราก็ทำให้ประสิทธิผลจากยาแล้วก็การผ่าตัดต่างๆดีขึ้นมากกว่าแต่ว่าคงไม่ใช่ว่ากินอาหารเพื่อรักษาโรคเป็นการรักษาหลัก
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ ครับครับ
นะคะ
ก็คือ ห้า หมู่ แล้วก็เสริมโปรตีน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลดไขมัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ สำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนด้วย แล้วอาหารมังสวิรัติล่ะครับ อาหารเสริม อ่า ทอดปิ้งย่างนี่คง
อืม
ไม่ต้องถาม มันคง คงต้องตัดออกไปเลยใช่ไหมครับ?
ค่ะ ก็อาจจะรับประทานคือเราไม่ได้แบบเอ่ออาจจะคือเราต้องผ่อนปรนบ้างคือคนไข้เนี่ยเขาอาจจะมีความอยากอาหารที่น้อยอยู่แล้วนึกออกไหมคะคราวนี้เราก็ถ้าเกิดเขาอยากรับประทานอะไรเนี่ยก็คือให้รับประทานแต่ว่าในปริมาณที่เหมาะสมอะไรเงี้ยอาจจะอยากทานเอ่อของย่างอะไรนี้แล้วก็นานๆครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยได้เราก็ไม่ได้แบบว่างด
อืม อืม ๆ อืม อืม
เอ่อ ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
เป็นต้น
มครับ
ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่มันเป็นไหม้เกรียมอย่างเงี้ยครับ
ส่วน ใช
อา
โดยเฉพาะก็คือปิ้งย่างได้แต่ก็คือถ้าจะที่ดีก็ต้องทำเอง
่ค่ะ ใช่
อืม
ดีที่สุดถ้าอยากทานจริงๆอย่างเงี้ยครับทำเองแล้วก็เราก็เลือกเราจะได้
ต้องสะอาด
คิวซี เองนะครับอืม
เลือกวัตถุดิบตั้งแต่ตอนต้นเลยแล้วก็ควบคุมกระบวนการ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ปิ้งย่างครับ
อืม อืมอืม
<chuckles> ด้วยตัวเองค่ะ
ด้วยตัวเองครับ
อืม
ส่วนมังสวิรัติที่เมื่อกี้ถามใช่ไหมคะ คราวนี้ก็มีคนไข้อยู่หลายกลุ่ม
ครับ
คือขึ้นอยู่กับความเข้มงวดนะคะ
อืมอืม
ของ มังสวิรัติที่คนไข้รับประทาน จะมีกลุ่มที่หมอห่วงมากก็คือมังสวิรัติที่ไม่รับประทานนม ไม่รับประทานไข่ตรงนี้นะคะโปรตีนที่สำคัญมันก็จะน้อยลง
อืม
แล้วก็อาหารก็จะไม่ใช่ค่ะ
อยู่ในนมกับไข่
เพราะฉะนั้นก็คือบางอย่างที่เราสามารถผ่อนปลนได้นะคะ เราก็ควร เอ่อ ต้องผ่อนปลนนะคะ เพราะว่าเราเจ็บป่วยอยู่เราต้องเพราะว่าอาหารเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ช่วยในการรักษานะคะ
อืม อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้ผิดอะไรที่เราจะรักษาตัวเราเอง
ครับ ครับก็อย่าง
นะคะ
อย่างในอินเดียบางศาสนา อย่างเงี้ย เจตลอดชีวิต อย่างเงี้ยครับทานเจตลอดชีวิตอะไรงี้
อืมค่ะ
ทำไงครับ เขาจะเอาโปรตีนจากที่ไหนมาเสริมกับเนื้อสัตว์ที่ทานไม่ได้อะครับ
อืมจริงๆมันก็ลำบากค่ะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วอย่างวิตามินบางอย่างมีได้จากสัตว์เท่านั้น
ครับ อืม
เช่นวิตามิน บี สิบสอง นะคะ เราก็จะพบว่าในคนไข้ที่เป็น
อืม
เอ่อ รับประทานอาหารเฉพาะที่เป็นมังสวิรัติงดไข่งด
อืม
เอ่อ เนื้อสัตว์งดนมเนี่ยพวกนี้ก็จะมีอุบัติการณ์ของการขาดวิตามิน
ทานเจเลยแหละอืมอืม
บี สิบสอง เยอะกว่าปกติ
อือฮึ
ตรงนี้ก็คือ เอ่อ แนะนำให้รับประทานวิตามินเสริมก็คือวิตามินใช่คราวนี้ในคนทั่วไปนะคะที่คิดว่าตัวเองรับประทานอาหารปกติครบห้าหมู่
ต้องทานวิตามินเสริม ถ้าอย่างงี้อืม อือฮึ
อาหารเสริมหรือวิตามินเสริมเนี่ยไม่จำเป็นเลย
อืม
เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราต้องการวิตามินนะคะ
อืม
หรือว่าเกลือแร่เสริมเนี่ยปริมาณค่อนข้างน้อย
อาจจะดูเป็นคำถาม
ซึ่งได้จากผักผลไม้
อาจจะดูเป็นคำถามที่โง่แล้วนะครับ ห้า หมู่นี่มีอะไรบ้างครับ?
<chuckles> ห้าหมู่ก็คือมี เอ่อ ข้าวแป้งน้ำตาลใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
อันที่สองก็เนื้อสัตว์
ครับ อะฮะ
นะคะ ก็คือโปรตีนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ผักผลไม้แล้วก็ไขมัน
อะฮะ
ค่ะ
อา ครบ ห้า หมู่
ใช่ค่ะ
นะครับ มีคาร์โบไฮเดรตมีไขมัน
ค่ะโปรตีนวิตามินเกลือแร่แล้วก็ไขมันใช่
วิตามินเกลือแร่แล้วก็ไขมัน
ไขมันนี่ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าหลีกเลี่ยงไขมันใช่ไหมคะ
อะฮะ
แต่ว่าไขมันเนี่ยก็คือ เอ่อ เราอาจจะใช้ไขมันจากพืชแทนนะคะตรงนี้ก็จะไม่มีไขมันอิ่มตัว
อืม
ก็จะช่วยได้
อือฮึ
แล้วก็เอ่อ
อือฮึ
เป็นพลังงานด้วยส่วนหนึ่ง
ลองจัดเป็นเมนูให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งสักหน่อยดีไหมครับ ในห้า หมู่เนี่ยครับ
อืม
อะ
ในห้าหมู่ก็
ข้าวต้องเป็นข้าวแบบไหน ข้าวขาวได้ไหมหรือเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นข้าวแบบ
อืม ได้ค่ะ
ข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ข้าวกล้อง อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆแล้วชอบอะไรก็ทานอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยมันจะมีความอยากอาหารลดลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามอย่าไปจำกัดเขามากใช่ก็คือว่าเราก็เขาอยากทานอะไรเราต้องส่งเสริมนะคะแต่คราวนี้ถ้าเราเลือกข้าวกล้องมันก็จะดีในแง่ที่ว่าเพิ่มไฟเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะ
คุณทานไม่ได้มากหรอกใช่ไหมครับอืม อืม อา
แต่ถ้าอยากทานข้าวขาวก็ได้ ถ้าไม่ชอบข้าวกล้อง เพราะบางคนก็บอกว่าข้าวกล้องแข็งใช่ไหมคะ
อะฮะ อืม
เราก็อาจจะเออเมเอ่อเมนูตอนเช้าเราก็อาจจะเป็นเอ่อข้าวต้มนะคะใส่หมูใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะได้โปรตีนใช่ไหมคะ
อืมๆ
เราก็มีผักด้วยใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ ๆ
อาจจะตบท้ายด้วยผลไม้ก็จะครบห้าหมู่แหละใช่ไหมคะ
อืม อา
อ่ากลางวันเราอยากทานอะไรดีคะ อยากทานก๋วยเตี๋ยว
อา
นะคะ ก็แล้วแต่อยากทานก๋วยเตี๋ยวก็เป็นแป้งแหละใช่ไหมคะ
อะฮะ
อาจจะใส่ลูกชิ้นนะคะ หรืออะไรก็เป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะก็มีผักอยู่แล้ว
อืม อืม
อาจจะตบท้ายด้วยผลไม้อีกนิดนึงก็ครบห้าหมู่
อืม อืมอืม
นะคะแล้วก็ตอนเย็นก็
ครับ อยากทานพิซซาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อาจ
ทำไงอะ เครียดเลย
อยากทานอะไรจริง
ชีส
<laughs> นานๆครั้งก็ไม่เป็นไรนะคะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วคือทานได้หมดทุกอย่างอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเป็นข้อห้ามเลย แอลกอฮอล์ล่ะครับ บางคนอาจจะชอบดื่มไวน์
อืม แอลกอฮอล์ ก็อย่าง
อย่าเลยใช่ไหมครับ?
คือจริงๆแล้วเนี่ย
<chuckles>
เอ่อ ตามปกติเนี่ยนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าคน เอ่อ ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับใช่ไหมคะอืม
อืม
คราวนี้ เอ่อ ถามว่า เอ่อ รับประทานได้ไหม ก็คือดื่มได้ แต่ว่าในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
อาจจะไปพวกแบบ organic wine ดื่มนี่ก็อย่าเลย
จริงๆมันก็เป็นแอลก
<chuckles>
ใช่ครับ
อฮอล์นะคะ
มันก็เป็นแอลกอฮอล์อยู่ดี
จริงๆถ้าเป็นไปได้กลุ่มพวกนี้ควรจะหลีกเลี่ยงไปเลย
หลีกเลี่ยงไป
ใช่
ครับ
เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปดื่มน้ำ นม ดื่มได้
ค่ะ
ครับ
เต็มที่ บุหรี่นี่ไม่ต้องถามเลยนะครับ ไม่ควรจะอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ครับ มีอะไรอีกบ้างไหมครับ ผมตกหล่นอาหารประเภทไหนไปอีกบ้างครับเนี่ย
อือฮึ ครับผมขออนุญาตเสริมอาจารย์ศิรการนิดนึงครับโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่กำลังได้รับการรักษาเนี่ยครับ
อะฮะ ครับๆอืม
อย่างที่ยังอยู่ที่ทราบในแง่ของเรื่องการผ่าตัดก็คือการหายของแผลแล้วก็การฟื้นตัว
อือฮึ
ถ้าเราได้มีโภชนาการที่ดีแน่นอนเราฟื้นตัวเร็วพอฟื้นตัวเร็วเสร็จปุ๊บบางอย่างหรือบางระยะของโรคเนี่ยเราต้องมีการรักษาต่ออย่างเช่นให้ยาเคมีบำบัดเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำถ้าเรามีภาวะที่มีขาดสารอาหารเราฟื้นตัวช้าทำให้ระยะเวลาที่ควรจะต้องได้ได้รับจะต้องเลื่อนออกไป
ครับ อือฮึ ครับ อืม
ทำให้คนไข้ก็ได้รับการรักษาที่เลื่อนออกไปก็ทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาหรืออัตราการรอดชีวิตก็จะแย่ลงอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่เราควรจะต้องทำไมเราต้องมีภาวะโภชนาการที่ดี
อืม
ค่ะ
อันดับสองเกี่ยวกับเรื่องยาเคมีบำบัดของผมที่ที่ให้หรือแม้แต่กระทั่งแผนกรังสีรักษาที่ฉายแสงเนี่ย
อืม อือฮึ อืม
พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่การออกฤทธิ์ของยาเนี่ยจะออกฤทธิ์ทั่วทั้งร่างกายเพราะฉะนั้นเซลล์ปกติต้องโดนด้วย
ครับ อืม
นะครับก็คือโอเคยาเนี่ยมันไปฆ่าเซลล์มะเร็งแต่ในขณะเดียวกันเซลล์ปกติโดนไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการเสริมสร้างนะครับภาวะโภชนาการที่ดีเพราะว่าถ้าเผื่อเรามีภาวะโภชนาการไม่ดีขาดสารอาหารเนี่ยร่างกายก็
อืม อืม ครับ อือฮึ
เสริมสร้างไม่ทันก็ทำให้การรับ
ครับ
พีเรียดในการให้ยาเคมีก็ถูกเลื่อนออกไปอีก
เลื่อนออกไปอีก
และที่สำคัญคือมีข้อมูลยืนยันแน่นอนเลยครับว่าประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์จริงๆทั้งยาเคมีบำบัดทั้งการฉายแสงเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเปรียบเทียบสองกลุ่มละกลุ่มหนึ่งมีภาวะโภชนาการที่ดีอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ขาดภาวะโภชนาการไปปรากฏว่ากลุ่มที่มีภาวะโภชนาการที่ดีเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการรักษาดีกว่าอย่างชัดเจน
อือฮึ อืม อืม
เมื่อคำนวณทางสถิติแล้วก็คือมีค่ามีค่าเป็นมีในนัยสำคัญทางสถิตินะครับ
ครับผม โอกาสที่จะหาย
ค่ะ
หรือว่าโอกาสที่จะตอบ
ใช่ครับ
อืม
รับกับการรักษาเนี่ย ก็จะดีกว่าสูง
ดีขึ้น
ค่ะ
กว่าด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็หมอขอเพิ่มนิดนึงนะคะใน
ครับ
อย่าง เอ่อ สมมุติว่าถ้าเขาถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าบอกให้ทานอาหารห้าหมู่ แล้วทานไม่ได้ล่ะทำยังไงนะคะ
อืม
หมอก็มี เอ่อ ทางเลือกใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะใช้อาหารทางการแพทย์ร่วมด้วยใช่ไหมคะ
อื
ซึ่งก็คือเป็นอาหารชงดื่มครบถ้วนนะคะมีสารอาหารครบถ้วนนะคะ
ม ๆๆ อืม ครับ
ก็อาจ ก็คือดื่มปริมาณน้อยแต่ให้แคลอรี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งตรงนี้ก็คือคุณหมอจะเป็นคน
อืม
เอ่อดูแลให้เป็นคนไข้เป็นคนๆไปนะคะหรือว่าเราก็มียาที่ช่วยเพิ่มความอยากอาหารอะไรตรงนี้ด้วยซึ่งเราก็ต้องประเมินเป็นรายๆไปว่า
จัดให้ อืม อือฮึ อืม
เออ คนนี้มีข้อบ่งชี้หรือมีข้อห้ามในการให้ยังไงบ้างนะคะซึ่งตรงนี้คุณหมอก็ช่วยได้ค่ะ
ครับ แต่พอหายแล้ว คือกลับมาทานได้เหมือนเดิมใช่ไหม หรือว่าก็ไม่ควรแล้ว พอหายแล้ว อย่างเงี้ยครับ
ก็การรับประทานอาหารก็คือต้องครบห้าหมู่แล้วก็เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างที่เราคุยไปใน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 ช่วงแรก
อือฮึ ปัจจัยเสี่ยง อันนี้คือถึงแม้คุณยังไม่เป็นคุณก็ควรจะเลี่ยงอยู่ดีถูก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมครับเพราะมันก็เป็นปัจจัยเสี่ยง
ใช่ค่ะ
อืม ครับ เอาละฮะ มันก็เป็นเรื่องของโภชนาการนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะฮะที่หลายๆคนอาจจะทำไม่ได้อะฮะ แล้วนอกจากอาหารเสริมของคุณหมอแล้วเนี่ยมันมีมีมันมีผลต่อการ การไม่ได้ผลของการรักษาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะครับ บางทีบางทีมันเผลอไป บางทีมันทำไม่ได้ เพราะว่าไลฟ์สไตล์มันมันไม่ไม่เหมาะกับการที่จะต้องทานได้ครบห้าหมู่ในแต่ละมื้อ
คือที่แน่ๆก็คืออย่างที่อาจารย์สุริการบอกหนึ่งพลังงานพลังงานต่อวันเนี่ยต้องได้ใช่ไหมครับถ้าพลังงานต่อวันได้เนี่ยส่วนใหญ่ร่างกายก็มีการฟื้นฟูที่ดี
ครับ ครับครับ อือฮึ
ครับแล้วก็มีสารอาหารที่ครบ
ครับ
คือจริงๆอาหารผมเชื่อว่าอาหารส่วนใหญ่ถ้าเราเราเรารับประทานตามปกติในพฤติกรรมของคนไทยบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะครบห้าหมู่อยู่แล้วละครับเพียงแต่ใช่ครับแล้วก็เพียงแต่ว่าถ้าเผื่อบังเอิญหลีกเลี่ยงอาหารที่ปัจจัยเสี่ยงเช่นของทอดไม่ได้จริงๆเนี่ยเป็นบางมื้อส่วนใหญ่เราไม่ได้มันมันมันไม่ค่อยมีผล
อืม ส่วนใหญ่นะฮะ ครับ
มากเท่าไหร่นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ เอาละครับ
คราวนี้ก็อาจจะเสริมนิดนึงในเรื่องของว่าความคือคือเราจะรู้ได้ไงว่าพอใช่ไหมคะ
ฮะ
เราก็ดูน้ำหนักตัวนะคะ
อือฮึ อา
อย่างน้อยเราก็ควรจะน้ำหนักตัวเท่าเดิมไม่ลดลงนะคะ ตรงนี้เราก็ดูได้ง่ายๆคราวนี้เนี่ยเราก็อาจจะชั่งน้ำหนักนะคะ
อืม อืม
คราวนี้ถ้ามันลดลงครั้งหนึ่งวันหนึ่งแล้วลดลงไปเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีนัยสำคัญมากนัก
อืม
แต่ถ้าลดลงไปทุกวันนะคะติดต่อกันสามวันอย่างเงี้ยหมอว่าก็เริ่มมีความสำคัญแล้ว
ครับ อืมอืม
คราวนี้เราต้องอาจจะต้องปรึกษาแพทย์
ต้องปรับเมนูแล้ว
ใช่ แล้วก็การที่น้ำหนักลดก็อาจจะเป็นอาการแรกของโรคมะเร็งก็ได้นะคะ
นะครับ อืม
ตรงนี้ก็อาจจะช่วยบอกหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นวิธีดูที่ง่ายด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาปิดท้ายกันกับคุณหมอทั้งสองท่านนะครับ วันนี้ทั้งสองท่านไม่ได้มามือเปล่านะฮะ มีหนังสือมาแจกด้วยถึง ห้าสิบ ชุดเลยนะครับ ซึ่งก็จะให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดโภชนาการ แล้วก็ทำความรู้จักกับโรคมะเร็งนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาปิดท้ายกันครับ